เมื่อแสงทอง ส่องสาด กฤษดา รัฐายา หวังมีอำนาจแน่วแน่ พูดถึงเรื่องบัลลังก์ ใจ ก็ยัง ขัดข้อง ต้องทุกข์ทน หม่นหมอง ก็เพราะไอ้น้องต่างแม่ ข้าเฝ้า พระ พยายาม หวังมีความเป็นใหญ่ แต่เรา มันลูกฝ่ายซ้าย คิดแล้วใจ เป็นแผล ชีวิต ไม่เป็นดังฝัน ทำไม สวรรค์ ไม่แฟร์
โอ้พระราชบุตร อย่าวิตกกังวลเลยพี่ครับตราบใดที่มีข้าพเจ้า มังกุฎผู้นี้เป็นราชบุตร อันความสามารถ ที่มี พระองค์ต้องดี กว่าใคร
ราชครู
ถ้าหาก
ช้าก่อน
อะไรเหรอพระเจ้าค่ะ
เข้าไปรับรางวัลด่วน
ไปรับรางวัลก่อนนะจ๊ะ ขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่มาชมการแสดงคืนนี้เชิญจ้า นี่คือความรักความเมตตาของท่านผู้ชมนะครับที่ ได้มอบให้กับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ นพรัตน์ ไม้หอมนะครับซึ่งท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับ ที่ติดตามชมการแสดงคงจะรับทราบดีนะครับว่า เพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ไปนะครับ ก็ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับพระเอกนพรัตน์พูดอยู่เสมอว่ากำลังใจคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นนี่คือกำลังใจที่ดีความรักความเมตตาของท่านผู้ชมนะก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ระหว่างนี้ ขอร้องได้ไห เออมันต้องอย่างนั้นสิวะ เออ เอาเมื่อกี้กูเริ่มยังไงกูก็ลืมไปแล้วเนี่ย อันความสามารถที่มี พระองค์ต้องดีให้ได้ ถ้าหากไม่รับรางวัลอ๋อ ถ้าหากว่าอยาก เป็นใหญ่ ขอจง อย่าได้ ยอมแพ้ เมื่อมีครู อยู่ใกล้ๆจะไม่ยอมให้ใคร รังแก
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
เชิญ เชิญครับ
คุณป้าไพเราะนะครับที่ เป็นเจ้าภาพ คืนแรกนะครับซึ่งทีมงานนพรัตน์ ไม้หอมมีโอกาสทำการแสดงหกคืนด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณป้าไพเราะนะครับ ที่ได้มีลิเกให้ชมกันนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมชาวชลบุรี อีกหลายๆสถานที่นะครับ ต้องขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนะ
ครับผมก็ขออนุญาตขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่มาชมการแสดงท่านผู้ชมที่กำลังชมการไลฟ์สดอยู่ด้วยกราบสวัสดีแฟนคลับของผมที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางทวีปแอฟริกาด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ฝากดูแลยีราฟด้วยนะฮะ คือแฟนคลับผมเยอะอยู่ทั่วโลกอะแอฟริกาก็มีนะครับสวัสดีด้วยนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับให้พระเอกนพรัตน์ได้ รับรางวัล การสปอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็เรามีโอกาสทำการแสดงที่นี่ อีกอีกห้าคืนทั้งหมดหกคืนนะครับ
ครับผม ใช่ครับใช่
และหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของโตโต้แล้วก็น้องต้อมนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยสอนรามน้ำเพชรสองคืน
สองคืนด้วยกัน
คืนสุดท้ายคุณมารับเชิญสอนรามใช่ไหม
คืนสุดท้ายผมก็มารับเชิญสอนรามนี่ผมไม่อยากพูดไม่แหมไม่อยากจะบอกไง
ครับผมเพราะว่า บอกไปท่านผู้ชมเผื่อเขาจะติดตามชมเรา
เพราะว่า คืนสุดท้ายของงานผมมารับเชิญสอนรามน้ำเพชรด้วยนะครับเนื่องจาก
ครับ ลิเก ลิเกเขาขาดใช่ไหมครับ
เอ่อเนื่องจากว่าคนขนตู้หัวขาดครับผม ผมก็จะมาชมอะไรของคุณเนี่ยฮะจริงๆเลยเชียวถวายบังคมเรียกองค์พระราชบุตรกฤษดา
สวรรค์ไม่มีตาฟ้าไม่มีใจ ชีวิตของข้ากฤษดา เป็นสายเลือดของกษัตริย์ ไร้ด้วยวาสนา ไม่ต่างกับลูกชาวนาชาวไร่ ไร้ซึ่งด้วยคุณค่า เหตุผลเพราะว่า ข้ากฤษดา เป็นลูกฝ่ายซ้ายอย่างนั้นหรือ
องค์พระราชบุตรดูเหมือนว่าองค์พระราชบุตรจะคิดมากเกินไปไหมครับ ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะเป็นลูกฝ่ายซ้ายก็จริงอยู่ตามพระราชประเพณี ราชบุตรฝ่ายขวาต้องได้ขึ้นครองราชย์แทน แต่หม่อมฉันซึ่งเป็นพระราชครูจะไม่ยอมให้เรื่องมันเป็นเช่นนั้นเลยครับ
สิ่งที่ควรได้ข้ากลับไม่ได้ สิ่งที่ควรเป็น ข้ากลับไม่ได้เป็น มีความคิดเห็นแผนการประการใด
พระองค์พระเจ้าค่ะ พระองค์จะได้ขึ้นเถลิงถวัลยราชณแผ่นดินแห่งนี้ได้ ก็ต่อเมื่อ สิ้นด้วยราชบุตรฝ่ายขวาคือพาราดอน เพราะฉะนั้นกล้าบอกฉันมีแผนการที่จะกำจัดราชบุตรฝ่ายขวาพาราดอนซะ พาราดอนสิ้นเมื่อไหร่พระองค์ท่านจะได้ขึ้นครองราชย์พระ
ราชครู หากแม้ข้ากฤษดาเป็นใหญ่ ท่านก็ได้ดีด้วย แต่ถ้าข้ากฤษดา
พระเจ้าค่ะ
ได้รับความหายนะ นั่นหมายถึง ชีวิตของท่าน
หม่อมฉันขอรับด้วยประกันด้วยชีวิตเลยครับ
เถิดราชครู เอ๋ยผู้สามารถ มุ่งหวัง บัลลังก์บ้านเอ๋ย ซึ่งต่อไป
มันงามออกดอกฟ้า ว่าตามแสง ไม่อาจนั่ง หลีกไกล ไปไหนได้
ณกรุงเขมรศรียุโร
พระองค์ท่านจะได้ขึ้นของราชอย่างแน่นอนเลย
องค์จอมกษัตริย์ดากฤษดาผู้หวังว่าจะเป็นใหญ่ในแผ่น